สวัสดีค่ะพบกับช่องโมโมโมแล้วค่ะ วันนี้เรามีรายการใหม่คือรายการสุ่มกินหม่าล่า ดูดูหน้าตา อันนี้เราเราก็จะมาเล่นเกมกับน้อง ตากล้องของเรานะคะ หรือน้องสาวของเรานั่นเองใช่ไหม <laughs> ก็คือกติกาของการเล่นเกมนะคะ ก็คือง่ายเราก็จะมีแรนดอม สักครู่นะคะ ก็จะมีแรนดอมแล้วก็จะแรนดอม ตามเกมนี้นะคะ
ไม่เห็นเลยค่ะ
ไม่เห็นเป็นไรเดี๋ยวเราก็ขึ้นเราก็ขึ้นปิ้ง <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นให้นะคะ โอเคเราก็จะสุ่มว่าใครได้อันไหนเราก็กินอันนั้น มีอะไรเอ่ย นี่ตามนี้เลยเอ้ยจะมีอาหารสุดว้ากับอาหารสุดเอ้ย ใครจะได้กินเมนูไหนก็ต้องมาสุ่มกันนะคะนี่ขอบอกเลยนะว่าเตาเนี่ย ราคาโคตรดีแล้วโคตรร้อนด้วย ร้อนมากพูดจริงๆ แล้วก็มีซอสหม่าล่าที่เราสั่งนะคะเป็นซอสของร้าน อะไรไม่รู้แต่คือน่าจะอร่อย ไม่ได้โปรโมท โอเคเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลย โอเคเรามาเล่นเกมกันได้เลยเฮ้ยเสียวเสียวมากว่าตัวเองจะได้กินของ
ร้อน เราต้องย่างก่อนไหมเนี่ย
อะไรเอ่ย ใช่เราต้องเราต้องสูงไม่ค่อยยากไหม
อะไรอ
โอเคเธอเอาเป่ายิงฉุบดีกว่า จูจู อะไรนะ
อะไร ชูชู
ชูชูชุบชูชูชุบ
ชูชูชู
อันนี้ เล่นเล่นก่อนโอเค
ชนะเล่นก่อน
เราจะมาสุ่มกัน โอ้มันมองไม่เห็นจริงๆเลย
มันนานจังอะ
มันมองไม่เห็นสะท้อนแสงปะ
ไม่เป็นไร เอางี้ เดี๋ยวแคปไว้ไหม
อืม ได้แล้ว
เอาใหม่ไหม
โอเคเอาใหม่ก็ได้โอเคเราจะมาสุ่มกันนะคะ เมื่อกี้กูได้ของดีเราจะสองอันแล้วนะ
อย่านะ หมูสามชั้น
ได้หมูสามชั้นโอเคในสุ่มต่อเลย ว้าว ว้าว ว้าว
ลูกชิ้นแดงจ้า
อ๋อแหวนได้ลูกชิ้นแดงมาช่วยกันเลย โอ้จะบอกว่ามันร้อนจริงๆนะทุกคน โคตรร้อนเลยอะ คุ้มมากแค่ร้อยสามสิบห้าบาทเตาอะ
อืม เนี่ยนะ
อันนี้คือ ว้าว teaser มันย่างแบบนี้ไหมทุกคนไม่รู้นะว่าทำก็กินบ่อยนะหม่าล่า
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แต่แต่ข้อเสียมันคือมันต่ำไป ก็สูตรหม่าล่าลงไปข้างล่าง เนื้อหมูลงไปข้างล่าง
อู้
อุ้ย
น่ากลัวมากค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายตอนเสร็จกันได้ ถ่ายไปหมดเลยใช่ไหม โอเคค่ะเมื่อกี้เราอยู่ในห้องนะคะมันมันแบบ ควันมันเยอะมาก
แต่ตรงนี้ลม
และแต่ตอนนี้คือลมมันแรงมาก ไม่มีตรงไหนดีเลยโอเคเราก็จะมาแรนดอมต่อนะคะตอนนี้ตากล้องก็ไม่สนใจแล้ว โอเคเรามาแรนดอมกัน ได้ได้ ได้ ปูอ่าน yes sir ได้ด้วยของดี <laughs> ต่อไปให้น้อง แรนดอมต่อ กดได้ไหมไม่ให้กดให้
กดให้เลยก็ได้
โอเคเราจะกดให้น้องต่อนะคะ ตุ๊ตู้ตุ๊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  น้องเมย์ได้เห็ดออรินจิจ้า
โอ้เสียง ขออภัยในเสียงเยอะเกิน
ทุกคนไม่ถ่ายคลิปกันกินก่อนนะ
อยู่แล้ว
เปิดเปิด ว้าวน่ากินมาก โอ้ มาล่ายั่วๆจ้า
ข้าวหมูหมูมดนะคะ
เรามาดูตอนทำเสร็จกันค่ะ เพียง
ย่างแล้วไหมอ่ะ
อ๋อก็ไม่คิดว่าจะสุกเร็วเนาะ
ร้านนี้ครับ ย่างทีไรไหม้ตลอด
มีก่อนล่าง
เกรียม
มีก่อนล่าง
เข้าสู่ ขอกินอันนี้ได้ไหม
กินมา ตัวตัวกินเห็นนะเดี๋ยวเขากินเนื้อให้
เขาจัวได้อันนี้เขาแรนดอม
จัว
ใครเจอได้เห็นอันนี้เขากินหมึกให้ก็ได้
เขาเนี่ยเวอร์ว่ะไม่ตัวไม่สุ่มแล้วตัวไม่ผ่านเกณฑ์เข้ารอบแล้ว
แล้วเดี๋ยวเขาจะส่ง อ่ะมาแล้วครับ นี่กำลังจะสุ่มนะครับว่าจะได้กินอะไร
กระเทียม ตัวเขายังไม่ได้
one two
มันมองเห็นไหมเมง
เห็นเห็น
กระเทียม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 
หมึกจงมา
กระเทียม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 
กระเทียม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 
มะเขือเทศเกลือ
จริงเหรอมะเขือเทศ มะเขือเทศอันเดียว
อดเลย
เกิดเศษใหญ่นะ กินกินยังไงได้
ไม่เอาออกเลยไม่เอาออกเลย ถูกละ เอามา
นี่นะคะก็คือของพี่พี
อันต่อไป
มาปุ๊บมาปุ๊บได้แบบเดียวของเขา
หนึ่งอ๋ออ๋อเหรอ
อ่าอันต่อไปของเราจะสุ่มกัน ตัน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 
กระเทียม
โอ้ยปูอ่านคือเราได้ไปแล้วนะคะเดี๋ยว
หวาน แล้ว
ไม่ได้เอาออกไง
ขอลบก่อนเอาขอลบก่อนลบยังไง โอเคเรามาสุ่มกัน
กันเลยกระเทียมจงม
เหลือน้อยขึ้นทุกวันแล้วนะคะ
มันมีสามอันมันมีเก้าใช่ไหมแปลว่าคนละ
า
ใช่
สามไง
กระเทียม
ใช่
พี่พีต้อง
กระเทียม
สองอันสุดท้าย
กระเทียม
ปลาหมึ
ปลาหมึก
ก
เกลือ
เพลงก็มา
เพลงเข้าขึ้นเก้าอีกเก้า
ติดลิขสิทธิ์ค่ะ
เลือกมาไง
เดี๋ยวมาเรื่อยๆนั่นปิดแล้ว โอ้ปลาหมึก
หมึกหนึ่งไม้ครับ
โชคดีเวอร์
ดูนะเดี๋ยว
แล้วอันนี้ตอนนี้ของหมดครบแล้ว
แล้วก็ขอหนูอันนึง
เออ
เขาได้อันเนี้ย
ของจะได้
เขาได้หมึก
มั่วแหละ
ไม่อนาคตอนาคต
อนาคตไม่มีของเขาหมด
อนาคตเห็นเลยว่าพี่วีจะโดนอะไร
โดนหมึก
ของเดือนเหลือนี่ เหลือเอ้ยเหลือยังได้ไม่หมดนี่หว่า
กับเนื้อ อย่าเอาไว้ก่อน
อืม
เอาไว้ก่อน เรื่องของเขา
ไม่มันเรื่องของเขา ของรอบที่แล้วยังย่างไม่หมดเอา
งั้นโอ้งั้นเขาไม่สุ่มแล้ว
ไม่ได้
มันมันมีสงสารใส่เลยแล้วกันไม่ต้องไม่ต้องสุ่มหรอก อะไรแล้วเขาเนี่ยก็ได้กินอะไรนะ
มาหนูหนูหนู
เดี๋ยวเราลบยังไง เราลบปลาหมึกออกก่อน อ้าวให้แมงดูดูจะสุ่มก่อนแล้วค่อยแมง
หนูหนูหนู
ให้แมงสุ่มก่อน
ไม่ให้แมงให้เองสุ่มก่อน
ไม่เอา
อ่าอ่า
ก็ได้
ให้แมงสุ่มก่อน ได้
ไม่ถ้าตัวถ้าตัวสุ่มหลังใช่ไหม
ไม่เอา
มันโอกาสมันจะเยอะกว่าไง
ก็คือตัวก็เหลือสองอัน
อืมมา
เออตัวก็สุ่มไป อ้าว
หนึ่งสองสาม เห็ดเห็ดออรินจี
เน็ตไปแล้วจ้า
เผ็ดเค็มทอง
เห็ดเค็มมาเห็ดเค็มมาเห็ดเค็มอยู่ไหนพริกหยวก
พริกหยวก
แม่งเอ้ย
พริกหยวกแค่เดียวพอสามอันมัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่อยย่างให้มันย่างให้มัน
รีบรีบเกิน มันอร่อยอยู่
เออ
มดอร่อยใช่ไหมได้แลกกับ
ไม่ไม่เละ
หมึกกับกับนั่นนั่นเมียบอกไม่อร่อย
เอาแมงเอ้ยกับพิธีใช่ไหม
เอาก็สลับกันไง
นี่ อ่า
กระเทียมแสนอร่อย
ใครจะได้กระเทียมนะใครจะได้กระเทียมนะ
อย่าพูดเยอะมันเหลือสองอันเนี่ย
เยี่ยมแสนอร่อย
โอ้กระเทียม
แมงได้กระเทียมส่วนพี่พีก็ได้เห็ด
เย่เย่
อ่าฮะ
เค็มเย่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 
อันนี้ของพี่พีอันนี้ของแม่ โอเคเรามาย่างต่อกันเลย
สุกแล้วมั้ง
มีแต่ ไม่เขามีแต่ผักเลยอ่ะเขาไม่มีเนื้อเลย
โอเค ก็ตัวไม่ยอมมาถ่ายตั้งแต่แรกตัวก็จะได้ส่งไปพร้อมกันกับพวกเขา
ไม่เป็นไรเขากินหมดแล้ว
ตามตามได้แล้วค่ะทุกคนอันนี้จะเป็นโซนของมดนะคะ เราได้แต่เบสเลยค่ะ อันนี้ดูของคุณ ของคุณได้อาหารยี่ อันนี้ได้ของอาหารแบบ ดีบ้างแล้วก็ดีบ้างนะคะ
แต่อันนี้ก็คือผักไปหมด
กินเจ กินอะไรกินเจ
อ๋อเขาเขากินเจนะคะเขาสุ่มได้กินเจ เอามากินกันว่าอร่อยไหม
ปิดแสง
กินกันว่าอร่อยไหมอันไหน อื
เราอาจจะทานไม่เนี่ยไม่ชุ่มเท่าไหร่
ม อืม
ไม่ค่ะ
อืมอืมอืม
<laughs>
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมากเลย
<laughs>
อร่อยมากกินเห็ดดีกว่า อืมอืม
เราเป็นผู้ชนะเพราะว่าเราเป็นคนจ่ายเงินเราก็เลยสุ่มได้ของดีๆ
อืมอืม อืม
อร่อยมากยี่ห้อนี้
อืม
ยกให้เลย
อืม
เดี๋ยวเรามากินปลาหมึกกัน
เดี๋ยวเรามากินเห็ดกันนะครับ
รู้สึกเห็ดแปลก
มันเป็นยังไงอ่ะ
เห็ด เห็ด
ๆไม่ รู้สึกว่าเห็ดแก่แปลกๆ เห็ดเป็นไง
อืม เห็ดก็พอกินมาครับพี่กิ่ง
อืม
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 อืมอืมอืม
อืม
อืมอืมมันกุด
ไม่รู้ว่าเนื้อที่เราเคี้ยวอืมอันนี้ต้องให้เมน
ไม่ไม่ไม่
อืมต้องถ่ายต้องถ่าย
ไม่เอาไม่ท้าย
อืม
คนมีคนได้กระเทียมนะคะเป็นคนเลือกเองด้วย
อืมอืม
<laughs> เผ็ด
อืมอืม
รสชาติเป็นไง
เผ็ดมาก
ก็ดีกว่าอันเนี้ย
อ้าวกระเทียมอร่อยกว่าใช่ไหม
อืม
อืม
เรากินดูไหม
อืม
เผ็ดมากเลยอ่ะเอา อืม เดี๋ยวตัวลอง ให้ตัวลองมาก
พริกอร่อย
ๆ
พริกหยวกอร่อย
อืมไม่
ไม่อยากกินอันนี้นะแต่บางอันเดี๋ยวมันติดฟัน เอาให้ทุกคนให้คะแนน ความอร่อยของ มื้อนี้ของหม่าล่า
ใช่
เอาให้ไอ้คนนี้ก่อนให้เท่าไหร่
สิบเต็มสิบเลย
อืม แล้วก็ให้เท่าไหร่
<laughs>
อร่อย
เก้าเต็มสิบ
เราให้ ร้อยไปเลย อร่อย เผ็ด
เผ็ดมากเลย
เผ็ดจริง เป็นคนชอบกินหม่าล่า แล้วพอเราไม่ได้ทำเองปุ๊บ
ซื้อกินดีกว่า
อร่อย
<laughs>
แต่เตาที่เขาเตาที่มาซื้อมาคือดีนะ ร้อนนานมาก ร้อยสามสิบห้าบาท
อืม
ไปหาซื้อใน Lazada ได้นะคะทุกคน
เผ็ดมาก
มันเหมาะกับคนที่แบบขี้เกียจล้างอ่ะ ไม่ได้โฆษณาให้นะ แต่แบบ ถ้าใครแบบ มันมันมันเขาเรียกจุดไม่ยากเลย จุดสี่มุม แค่นั้นจบ โอเคสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ ขอลาแต่เพียงเท่านี้เพื่อที่จะให้ สองคนนี้ได้กิน เพราะว่าสองคนนี้แอบกินหลังกล้องของหมดค่ะ โอเค
ว่า
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับ
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย